สวัสดีครับ อยู่กับช่องเบิร์ดหอม Channel เช่นเคยครับกับรายการเบิร์ดพาหลอนครับ สำหรับวันนี้ EP นี้นะครับผมจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับคนที่ยังโสดอยู่ เพราะว่ามีสิ่งบางสิ่งคอยติดตาม เลยถึงต้องโสด ไม่พูดพร่ำทำเพลง เราไปดูเหตุผลของคนโสดคนนี้เลยละกันว่าทำไมถึงโสดอยู่ อยู่กับเรื่องเป็นโสดเพราะผีคอยตาม ดิฉันเป็นสาวชาวพัทลุง มีบ้านอยู่ที่อำเภอป่าพยอม เป็นลูกคนที่3ในบรรดาพี่น้อง3คน จริงๆควรเป็น4คนมากกว่า ถ้าหากว่าฝาแฝดของดิฉันไม่ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตไปเสียก่อนตั้งแต่ตอน5ขวบ ดิฉันเป็นแฝดที่ไม่มีแฝด จะมีก็แค่รูปถ่ายที่พ่อกับแม่ถ่ายเอาไว้ตอนเด็กๆ แฝดของดิฉันที่เสียชีวิตไปมีศักดิ์เป็นพี่ เพราะเกิดก่อน หากจะถือว่าดิฉันเป็นน้องสุดท้องก็คงใช่ เหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้พ่อโกรธแม่มาจนถึงดิฉันโตเข้ามหาลัย ท่านก็ยังไม่เลิกโกรธ ดิฉันเคยถามพ่อว่าทำไมถึงโกรธแม่ได้นานขนาดนี้ คำตอบที่ได้คือมันทำลูกกูตาย พ่อมีลูกชาย2คน คือพี่ชายของดิฉัน พ่อแม่คลอดพวกเราที่เป็นหญิงออกมาทั้ง2คน พอแม่คลอดพวกเราที่เป็นหญิงออกมา2คน พ่อก็ดีใจมาก กระเตงพวกเราไปไหนมาไหนด้วยตลอด ใครๆเห็นก็ต่างชื่นชมในความน่ารักของเราสองคน แต่วันที่เกิดเหตุ เพราะแม่อยากพาพี่สาวฝาแฝดดิฉันไปบ้านยายที่อยู่อำเภอหนึ่ง เพราะยายอยากเจอหลาน แต่แม่ไม่สะดวกที่จะพาไปได้2คน จึงพาพี่สาวของดิฉันไปคนเดียว แล้วก็เป็นครั้งสุดท้ายที่พ่อได้เห็นพี่สาวของดิฉัน เพราะแม่ถูกรถกระบะชนอย่างกระชั้นชิดที่สี่แยก แม่กับหลานของแม่ที่นั่งไปด้วยบาดเจ็บ แต่พี่สาวดิฉันคอหักตายคาที่ พอพ่อรู้เรื่อง พ่อก็ร้องไห้หนักมาก ตีอกชกตัวเองด้วยความแค้น พอพ่อเจอแม่ พ่อก็โวยวาย จะทุบแม่ให้ตายตามพี่สาวดิฉันไปด้วย ดีที่มีคนมาช่วยจับตัวพ่อเอาไว้ พอแม่หายเจ็บได้ออกจากโรงพยาบาล พ่อก็หอบเสื้อผ้า ข้าวของของแม่มากองหน้าบ้าน สวดใส่ไล่ส่งให้แม่ไปอยู่ที่อื่น แม่ได้แต่ขอโทษและก็กราบเท้าพ่อ พ่อไม่ยอม จนญาติพี่น้องคนอื่นต้องมาช่วยกันกล่อม ตอนนั้นดิฉันจำได้ว่าดิฉันได้แต่ยืนมองตาปิบๆ หลังจากนั้นภาพที่ดิฉันจำได้คือพ่อไม่เข้าใกล้แม่เลย และไม่ยอมให้แม่เข้าใกล้ดิฉันด้วย ถึงดิฉันจะเป็นคนเข้าไปหาแม่เอง ถ้าพ่อเห็นพ่อก็จะรีบไปเอาตัวดิฉันออกจากแม่ ดิฉันเป็นคนที่แปลก แปลกเพราะคนอื่นบอกว่าดิฉันชอบนั่งเหม่อลอยบ่อยๆ เวลาอยู่ที่โรงเรียน แต่ดิฉันก็แค่มั่นใจว่าตัวเองมีสัมผัสพิเศษ เพราะเวลาดิฉันรู้สึกว่ามีสิ่งที่เรียกว่าวิญญาณมาอยู่ใกล้ๆ หากดิฉันนั่งนิ่งๆ ตั้งใจใช้สมาธิสักนิด เหมือนดิฉันจะได้ยินวิญญาณดวงนั้นส่งเสียงพูดแหบๆออกมา ดิฉันรู้ตัวว่าตัวเองมีความสามารถแบบนี้มาตั้งแต่ตอน9 ขวบ จำได้ว่าวันนั้นดิฉันอาบน้ำเสร็จ ก็ยืนเช็ดตัวหน้ากระจก ตอนกี่ทุ่มก็จำไม่ได้ รู้แต่ว่ามันมืดแล้ว และบ้านนอกที่บ้านอยู่ในสวนยาง มันจะเงียบวังเวงมากพอค่ำลง บ้านของดิฉันนั้นเป็นบ้านเก่าๆ แบบฉบับไทยปักใต้ ฐานเป็นปูน แต่ด้านบนเป็นไม้ เป็นบ้านที่พ่อได้รับเป็นมรดกตกทอดมาจากปู่ และปู่ก็ได้มาจากทวดอีกที ตอนนั้นดิฉันหวีผมอยู่หน้ากระจก พอหวีหวีไปดิฉันเห็นหน้าตัวเองในกระจก มันค่อยๆเปลี่ยนเป็นหน้าใครอีกคนที่คล้ายๆดิฉัน ตอนแรกดิฉันคิดว่าตาลาย เลยลองเอาหน้าเข้าไปใกล้ๆ ทะลึ่งตาใส่กระจก แต่เงาดิฉันดันยิ้มกลับใส่ดิฉันจนเห็นฟันเต็มปาก ดิฉันตกใจผงะออกจากกระจกจนล้มตึง แล้วก็ร้องเรียกพ่อลั่นบ้าน พ่อได้ยินก็วิ่งตึงตึงตึงขึ้นบ้านมา แม่ก็ออกจากห้อง ไต่ถามว่าเป็นอะไร แล้วเล่าให้พ่อฟังว่าแบบที่เจอเมื่อกี้ พอพ่อฟังจบ พ่อก็ตะโกนลั่นบ้านว่า อย่ามาแกล้งน้องแบบนี้ น้องมันกลัว พ่อดึงดิฉันให้ลุกขึ้น แล้วปลอบใจดิฉันว่าไม่มีอะไรหรอก พี่นุ้ยมันมาหยอกเล่น นั่นคือครั้งแรกที่ดิฉันได้เจอสิ่งที่เรียกว่าผีเต็มเต็มตา และก็เป็นผีที่เป็นฝาแฝดตัวเอง วันหนึ่ง แม่ของดิฉันที่ไม่กล้ามีปากเสียงอะไรนอกจากทำงานบ้านมานาน ก็มาเปิดปากคุยกับพ่อที่ไม่สู้จะเต็มใจคุยกับแม่นัก ว่าฝันเห็นพี่สาวฝาแฝดดิฉันมาคุยในฝันกับแม่ ว่ายังไม่ไปไหนยังอยากอยู่ที่บ้าน อยากพาดิฉันไปอยู่ด้วย แม่เลยรีบมาคุยกับพ่อ มาบอกเรื่องฝันนี้ พอพ่อรู้เรื่องก็กลัว รีบไปหาร่างทรงฤาษีที่นครศรี ไปคุยเรื่องนี้ ร่างทรงฤาษีก็บอกว่า อย่าไปกังวล แฝดพี่ดิฉันแค่เหงา วิธีแก้คือ ต้องทำให้วิญญาณฝาแฝดพี่ดิฉันไม่เหงา เวลาจะออกจากบ้านไปไหน ว่าจะไปนั่นไปนี่ให้พี่มาด้วยกันนะ วิญญาณฝาแฝดพี่ก็จะได้ตามไปด้วย ซึ่งดิฉันก็ทำตามที่พ่อบอกให้ทำมาตลอด เวลาจะไปเรียน หรือไปเที่ยวไหนทุกครั้ง ก็จะกล่าวชวนพี่สาวฝาแฝดไปด้วย หลังจากนั้นมา ก็ไม่พบว่าพี่สาวดิฉันจะมาก่อกวนอะไรใครในบ้านเลย มีอยู่วันหนึ่ง ดิฉันได้ไปเข้าค่ายปฏิบัติธรรมที่หนึ่ง เดินผ่านเหมือนจะเป็นหลวงพ่อแก่ๆ ดิฉันยืนหลบข้างผนังถ้ำ ยกมือไหว้ ท่านเดินผ่านดิฉันไป แล้วก็หันมาพูดว่า ที่นี่โยมไม่ต้องมาเฝ้าเขาหรอก ไม่ใช่ที่ของโยม เป็นที่ของสงฆ์ และธรรมะจะปกป้องเขาเอง โยมบอกให้เขากลับไปเถอะ แล้วท่านก็เดินไป ทิ้งให้ฉันกับเพื่อนสองคนได้แต่งง ว่าพระท่านไล่เราหรือยังไง ถึงมาบอกไม่ใช่ที่ของเรา แต่พอคิดๆ เอ๊ะ ไม่ต้องมาเฝ้าเขา ฉันจึงเอ่ยปากบอกพี่สาวดิฉันกลับไปเถอะ อย่ามาเฝ้าเลย พระท่านว่าแล้ว พอกลับบ้านไป พ่อก็มาบ่นดิฉันว่า พี่สาวดิฉันมานั่งร้องไห้ใต้ถุนบ้านทุกคืน ตั้งแต่ดิฉันไปปฏิบัติธรรมที่วัดถ้ำมา ฉันก็ได้แต่เอ่ยปากบอกขอโทษ ที่ไล่กลับ แต่เจ้าของที่เขาไม่ต้องการให้อยู่ ช่วยเข้าใจด้วย ทุกวันนี้ดิฉันเข้ามาเรียนระดับมหาวิทยาลัยแล้ว แต่ดิฉันไม่กล้ามีแฟน มีวันหนึ่งเราขับรถไปเที่ยวงานลอยกระทง แล้วก็ไปนั่งตั้งวงดื่มกันกับเพื่อนนิดหน่อย พอกินกินอยู่ คนที่มาจีบเราที่เขานั่งข้างๆเราก็พุ่งไปอีกฝั่งแบบร้อง เฮ้ย ดังมาก เขาก็ไปนั่งเกาะหลังเพื่อนอีกคนที่อยู่อีกฝั่งของวง ทำหน้าตาแบบสอดส่องมาทางดิฉัน ดิฉันถามไปว่าเป็นอะไร เขาบอกว่า สงสัยเขาเมา จังหวะหันไปด้านหลัง ดันไปจ๊ะเอ๋กับใครไม่รู้หน้าเหมือนดิฉัน ยิ้มให้แต่ไม่มีฟัน เลยตกใจร้องเฮ้ย แล้วพุ่งตัวออกไปเพราะตกใจ พอหันกลับมามอง ก็ไม่เห็นมีใคร เหตุนี้ คนที่มาจีบดิฉันแต่ละคน จะเจอแบบนี้ตลอด คือพี่สาวฝาแฝดดิฉัน จะโผล่ออกมาให้เห็นแบบแวบๆแบบนี้เสมอ จนปัจจุบันนี้ ถ้าเจอแบบจังๆไม่ได้ ก็จะตามไปหลอกหลอนในฝัน จนดิฉันไม่กล้าคบใคร คงเพราะเขาอาจอยากให้ดิฉันเรียนให้จบ เพื่อให้พ่อสมหวังในตัวดิฉันก็เป็นได้ ถ้าคนที่เข้ามาจีบดิฉันจะดีจริง พี่สาวดิฉันคงจะไม่กวนใจ นี่จึงเป็นเหตุผลที่โสด เพราะอยู่ในโหมดผีตามห่วง เรื่องราวก็จบ